ยิวเจนนี่เข้าพิธีแต่งงานเข้าไปอีกคู่หนึ่งแล้วล่ะคะสำหรับคู่ของนักร้องเจ้าของค่ายเพลงอย่างเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและแฟนหนุ่มอย่างยิวฉัตรมงคลซึ่งก็ได้จัดพิธีเล็กๆที่บ้านของเจนนี่และเชิญเพื่อนร่วมญาติเพื่อนสนิทของทั้งสองฝ่ายซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าบรรยากาศในงานนั้นน่ารักและอบอุ่นมากๆเรียกได้ว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราสวยหล่อกันทั้งคู่และอีกหนึ่งที่หลายคนโฟกัสไม่แพ้กันก็คือเรื่องสินสอดซึ่งก่อนหน้านี้สาวเจนก็ขอไม่ตอบเรื่องสินสอดแล้วถ้าอยากจะรู้ก็ให้ถามคุณแม่เองเพราะว่าในส่วนของสินสอดนั้นจะยกให้คุณแม่ทั้งหมดล่าสุดก็ได้มีภาพสินสอดออกมาให้เห็นกันแล้วล่ะค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าหนุ่มยิวนั้นจัดสินสอดยิ่งใหญ่สมฐานะเจนนี่เพราะว่ามีเงินสดจำนวน 1,200,000 บาทแหวนเพชร2วงและเครื่องประดับทองอย่างสร้อยคอและสร้อยข้อมืออีกด้วยเรียกได้ว่าสร้อยสินสอดจัดหนักจัดเต็มให้กับสมฐานะของสาวเจนนี่เพราะว่าสาวเจนนี่เองก็เป็นถึงนักร้องชื่อดังและยังเป็นเจ้าของค่ายเพลงอย่างได้หมดถ้าสดชื่นอีกด้วยเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงก็ขอแสดงความยินดีให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะเมื่อวานก็มีส่วนร่วมของพิธีการไปแล้วแต่วันนี้มีงานฉลองมงคลสมรสด้วยเอาเป็นว่าแฟนๆก็รอชมภาพบรรยากาศงานสมรสมงคลของทั้งคู่กันได้เลยเชื่อว่าจะต้องเป็นอีกลุคที่สวยมากอย่างแน่นอนสำหรับใครที่อยากชมบรรยากาศแต่งงานของทั้งคู่สามารถไปติดตามได้ที่ Facebook รัชนกสุวรรณเกตเพราะว่าเจนนี่จะให้ทีมงานคอยไลฟ์สดบรรยากาศงานแต่งออกมาให้ได้ชมกันอยู่เสมอซึ่งก็มีตั้งแต่เจ้าบ่าวเริ่มตั้งขบวนขันหมากจนเข้ามาสู่ขอเจ้าสาวไปจนถึงในส่วนของพิธีการเลยล่ะค่ะเอาเป็นว่าใครที่ห้ามพลาดต้องชมบรรยากาศเมื่อวานก็สามารถไปติดตามกันได้เพราะว่าสาวเจนนี่เองก็เซฟไลฟ์สดเอาไว้ให้แฟนๆสามารถเข้ามาชมย้อนหลังกันได้และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนเองก็ชื่นชอบเพราะว่ามีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้ติดตามกันทั่วหน้านอกจากนี้แล้วก็ยังมีคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอีกด้วยล่ะค่ะยังไงก็ขออวยพรให้ทั้งคู่นั้นชีวิตราบรื่นนะคะ